สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับแนมในช่อง senam 245 อีกแล้วนะคะ วันนี้จะเป็น random เนาะในหัวข้อที่ว่า คุณกับเขาจะได้ไปกันต่อไหม คุณกับเขาจะยังได้ไปกันต่อไหมเนาะ อ่ะแต่ว่าแนมจะขอเช็คสถานการณ์ของคุณกับเขาก่อนนะว่าเป็นยังไงบ้างเนาะถ้าหากว่าสถานการณ์อะ เป็นของคุณแล้วมันใช่ก็สามารถดูได้ต่อนะคะ แต่ว่าถ้ามันไม่ใช่ก็สามารถเลื่อนไปดูคลิปอื่นได้นะ เนาะเพราะว่าการดูดวงแบบ general reading อ่ะมันจะเป็นอะไรที่แบบไม่ได้เจาะจงนะคะว่าเป็นของใครเนาะอันเนี้ยมันจะเป็น random นะแต่ว่าถ้าคุณถูกดึงดูดเข้ามามันก็น่าจะใช่ของคุณแหละอ่ะ ขอดูสถานการณ์ความรักคุณกับเขาก่อน นึกถึงหน้าเขานะ สถานการณ์ความรักของคุณกับเขาเป็นยังไง สถานการณ์ความรักของคุณกับเขาเป็นยังไง6ใบเลยละกันเนาะ สถานการณ์ความรักของคุณกับเขา เป็นอย่างไรบ้าง ช่วงเนี้ยห่างกันหรือเปล่าคะ <laughs> ห่างกันนะทั้งที่ทั้งสองคนยังรู้สึกรักกันอยู่ ห่างกันไปทั้งที่ยังรัก ทั้งสองคนนะเหมือนอยู่ดีๆอาจจะแบบ เกิดเหตุการณ์อะไรสักอย่างเนาะที่ทำให้เหมือนแบบ ต้องเลิกลากันไปอะไรกันไปกระทันหันหรือต้องจากกันไปกระทันหันน่ะ เหมือนแบบว่าไม่รู้นะว่ามันแบบ มีเรื่องของคนอื่นหรือมีบุคคลอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องไหมอะไรไหมหรือว่าอาจจะเป็นได้ทั้งคือไม่ใช่เฉพาะแบบว่าแค่ มือที่สามนะอาจจะเป็นแบบคนละอาจจะเป็นพ่อแม่หรืออะไรเงี้ยที่แบบว่ารู้สึกว่า ไม่ยอมรับอะในความสัมพันธ์ของคุณกับเขาอะไรกับเขาอะไรอย่างเงี้ยมันเลยทำให้ความสัมพันธ์นะมันแบบตอนเนี้ยมันมีปัญหาเนาะ มันร้าวมันแตกอะไรอย่างเงี้ย จนทำให้ตอนนี้เหมือนต่างคนก็ต่างต้องไปใช้ชีวิตของตัวเอง อะไรของตัวเองอะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้ก็เลยเหมือนนิ่งๆไปอะไรไปทั้งๆที่ก็ ยังคงยังรักกันอยู่อะไรกันอยู่เนาะแล้วก็น่าจะเครียดเรื่องของกันและกันมากเลยทีเดียว อะไรทีเดียว เครียดมากนะอะไรมากนะจริงๆแล้วอะ ยังคงคาดหวังนะว่าแบบคือยังคงคิดถึงกันและกันน่ะคุณเองก็คิดถึงเขาเขาเองก็คิดถึงคุณ รู้สึกว่าอยากจะกลับมาแบบ สานสัมพันธ์ความสัมพันธ์นี้ใหม่หรือสร้างขึ้นมาใหม่ อยากจะหาทางวางแผน ในการเข้ามาหาคุณ อะไรของอะไรแบบเหมือนแบบคืออยากจะแบบเข้ามาคุยมาติดต่อคุณแล้วอะไรแล้วอะ เออเพราะเหมือนแบบ เหมือนการที่ห่างกันไปเนี่ยมันทำให้คุณสองคนเนาะเป็นได้ทั้งคุณและเขาเนี่ยแหละก็เหมือนแบบรู้ใจตัวเองมากขึ้นว่าเออเนี่ยจริงๆแล้วอะเราอะ รักกันนะจริงๆแล้วอะเราอะ ในใจอะก็เหมือนแบบเราทั้งคู่อะเหมือนรู้สึกว่าเราสองคนเป็นอะไรที่มันแบบ เป็นคนที่ใช่ของกันและกันเป็นคนสำคัญของกันและกันอะไรเงี้ยในใจอะมันเป็นแบบนั้นอะไรแบบนั้นน่ะ อ่ะ แล้วขอดูความรู้สึกของเขาหน่อยนะ ความรู้สึกที่เขามีต่อคุณน่ะเป็นอย่างไร ใบแรกโอ้โฮ คือตอนเนี้ยเขาอะน่าจะรู้ใจตัวเองแล้วแหละว่าสรุปเขาอะคิดยังไงกับคุณกันแน่เขารู้สึกยังไงกับคุณกันแน่เนาะอย่างที่บอกเนาะความห่างกันหรือความอะไรกันเนี่ย หรือการทะเลาะกันครั้งเนี้ยคุณกับเขาน่าจะทะเลาะกันรุนแรงอะไรกันรุนแรงอยู่อะ เออพอเป็นอย่างเงี้ยมันก็เลยเหมือนทำให้เขารู้แล้วนะว่าเขาอะ รู้สึก กับคุณยังไงกันแน่แล้วก็รู้สึกว่าคุณน่ะมีอิทธิพลต่อจิตใจเขาขนาดไหน ก็เพราะตอนการห่างกันไปเนี่ยแหละค่ะ ตอนที่ไม่ได้อยู่ด้วยกันตอนที่ไม่ได้อะไรกันเนี่ยแหละ เนาะแล้วไงอีกคะ เขารู้สึกเนี่ยอยากจะมาจับมือคุณเห็นเปล่าอยากที่จะมาเยียวยาความสัมพันธ์นี้กันใหม่อยากจะเดินต่อไปด้วยกันยาวๆในข้างหน้าในอนาคตเนาะในความสัมพันธ์น่ะยังไม่อยากให้มันแบบจบลงแค่นี้นะความรู้สึกของเขาอะ ไงอีกคะ ว้าวเนี่ยเขาอะแอบคิดเรื่องราวของคุณในหัวมากมายเลยนะเออว่าแบบอยากจะทำยังไงต่ออะไรต่อแล้วอาจจะมีแผน วางแผนชีวิตข้างหน้าไว้กับคุณด้วยนะเออค่อนข้างเห็นคุณสำคัญเลยทีเดียวสำคัญมากจริงจังมากนะแอบมีคุณอยู่ในแบบชีวิตในอนาคตข้างหน้าของเขาด้วยอะไรเงี้ย อะ เนี่ยเขายังคงอยากไปต่อกับคุณนะรู้สึกว่าแบบไม่อยากให้มันจบแค่นี้อะไรแค่นี้อยากไปต่อกันยาวๆอยู่ด้วยกันยาวๆอะไรอย่างเงี้ย เออยังคงแบบว่าอยากที่จะมีคุณอยู่ในชีวิตเขาไปแบบยาวๆนานๆ เนาะในความรู้สึกของเขาอะ แล้วเรามาเข้าไคลแม็กซ์กันเลยดีกว่าว่าคุณกับเขาอะ จะได้ไปกันต่อหรือเปล่า คุณกับเขาจะได้ไปกันต่อไหมนะคะ คุณกับเขาจะได้ไปกันต่อไหม นึกถึงหน้าเขาเนาะ คุณมันอาจจะต้องใช้ความอดทนเหมือนกันนะ ความ คือเหมือนแบบมันอาจจะไม่เร็วอะ คุณกับเขาอะในความสัมพันธ์เนี้ย มันอาจต้องใช้ความอดทนเหมือนกันนะ ในการที่แบบเหมือนต้องอดทนรอคอยอะ หรือต้องใช้เวลา มันจะไม่รวดเร็วอะ แต่ว่ามันมีโอกาสนะ ที่เหมือนจะได้กลับมาเริ่มต้นกันใหม่อีกครั้งอะ มันมีทางสดใสทางสว่างอยู่ข้างหน้า มันไม่ใช่ว่าเหมือนจะจบกันแค่นี้นะเนี่ย มันเหมือนยังมีโอกาสที่จะได้กลับมา แต่ว่ามันอาจจะต้องใช้เวลาอย่างที่บอก มันจะไม่รวดเร็วนะคะ แล้วไงอีก เนี่ยมันจะได้กลับมาแบบปรับความเข้าใจกันอะไรกัน จากก่อนหน้าเนี้ย ความสัมพันธ์มันอาจจะเป็นอะไรที่แบบ มีความเศร้า ความเสียใจ เนาะ เยอะอะไรเยอะ แต่ว่าตอนนี้มันจะกลายเป็นว่าความสดใส ความสุขเข้ามาแทนที่ละ ความเศร้าหรืออะไรเงี้ย ในความสัมพันธ์นั้นมันจะหายไปนะ ความเศร้ามันจะกำลังจะหายไปแล้ว แต่มันต้องใช้เวลา มันอาจจะค่อยๆเป็นค่อยๆไปเนาะ เรื่องราวมันอาจจะแบบไม่ได้ไวอะ เนี่ย เหมือนแบบว่า ถึงแม้คุณอาจจะแบบ คุณอย่าเพิ่งแบบว่าอยากรู้นะว่าแบบ เฮ้ย มันจะเป็นยังไง อะไรยังไงต่อ นู่นนี่นั่น หรือว่าอะไรเงี้ย เขาบอกให้ปล่อยโฟลว์ ไม่ต้องเหมือนแบบ คือปล่อยสบายๆอะ ไม่ต้องพยายามไปบังคับ หรือแบบพยายามไปอยากรู้ว่า เอ๊ะ มันจะยังไง จะยังไงเนาะ ให้ปล่อยโฟลว์ไปเรื่อยๆนะคะ แบบไม่ต้องรีบร้อนอะ ความสัมพันธ์เนี้ย ปล่อยโฟลว์เนาะ อะไรเนาะ อะไรอย่างเงี้ย แล้วไงอีกคะ เนี่ย มันจะมีการได้ไปต่อแหละ มันไม่ได้จบกันแค่นี้นะ ความสัมพันธ์เนี้ย ยังไงก็ได้ไปต่อกันแน่นอน อะไรกันแน่นอน แล้วไงอีกคะ อ่ะ ว้าว แล้วคุณกับเขาจะมีความสุขมากมายเลยแหละในความสัมพันธ์เนี้ย ความสัมพันธ์นี้มันจะมีความสุขมากเลยนะ ตอนที่แบบว่าการได้กลับมา พอเขากลับมาแล้วอะไรแล้ว มันจะมีความสุขร่วมกันอะไรกันมากขึ้นกว่าเดิม อะไรกว่าเดิมเนาะ เนี่ยแล้วก็จะได้สร้างความทรงจำดีๆร่วมกัน อะไรร่วมกัน คุณกับเขาจะมีความทรงจำดีๆร่วมกันมากมายหรืออาจจะได้ไปเที่ยวกันได้ไปนู่นไปนี่กันเนาะได้ใช้เวลาอยู่ด้วยกันน่ะเยอะขึ้นกว่าเดิม อะไรกว่าเดิม เนี่ยคุณจะรู้สึกเหมือนแบบว่า โอ้โฮได้รับพรดีๆหรือได้รับอะไรดีๆเลยแหละตอนที่เขากลับมาเนาะคุณกับเขาจะยังได้ไปต่อนะ เออหรือไม่สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรืออะไรก็แล้วแต่ถ้าคุณเคยไปขอพรหรืออะไรเงี้ยเกี่ยวกับความสัมพันธ์เนี้ย ท่านก็จะประทานโอกาสให้คุณนะ เออเหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์น่าจะประทานโอกาสให้เราสองคนคือทั้งคุณและเขาอะ ที่จะได้ไปต่อในความสัมพันธ์เนี้ย ความสัมพันธ์เนี้ยมันค่อนข้างที่เหมือนแบบ ความจริงแล้วมันมีความสุขร่วมกันได้แล้วก็เป็นอะไรที่มันดีๆกับคุณเหมือนกันนะคือมันจะแบบว่าไม่ได้แย่อะเออไม่ได้เป็นอะไรที่แย่อาแล้ว ขอดูให้4ใบแล้วกันเนาะดูเลยแล้วกันว่า แล้วถ้าไปต่อแล้วมันจะเป็นยังไงบ้างความสัมพันธ์ ในเมื่อได้ไปต่อนะ ไปต่อแล้วจะเป็นยังไงความสัมพันธ์4ใบเนาะ ว้าว contentment ก็มันก็เป็นอะไรที่มีความสุขร่วมกันอะคือเหมือนคุณอาจจะรักตัวเองมากขึ้นหรือเขาเองก็อาจจะให้คุณค่าในตัวของคุณมากขึ้นทำให้คุณรู้สึกดีนะ เหมือนเขาจะให้ค่าในตัวของคุณน่ะมากขึ้นอะแล้วไงอีก เนี่ยความสัมพันธ์เนี้ยคุณอาจจะต้องมีการคุยกันนะมากขึ้นกว่าเดิมหรือคุณอาจจะต้องบอกเขาสักนิดหนึ่งว่าคุณชอบอะไรไม่ชอบอะไรในการกลับมาครั้งเนี้ยเพราะบางทีเขาก็ไม่รู้หรอกนะว่าจะต้องทำยังไงอะคนที่คุณดีลด้วยเหมือนแบบเขางงอะเขาบางทีเขาไม่รู้ใจคุณว่าคุณต้องการยังไงคุณอาจจะต้องบอกเขาหรือขออะไรกับเขาอยากให้เขาทำอะไรให้บอกเลยบอกกับเขาเลยนะเออแล้วเขาจะทำให้นะเนี่ยเขาจะทำให้เนาะคุณต้องบอกกับเขาอะแล้วไงอีก เนี่ยคุณจะได้ไปกันต่อจริงๆด้วยแล้วอะไรที่เป็นประเด็นน่ะมันก็จะแบบ ผ่านไปแล้วมันก็จะไอ้นี่ไปแล้ว มันจะแบบมันจะไม่มีอีกแล้วอะไอ้ช่วงเวลาที่มันแบบเครียดๆอย่างที่บอกช่วงเวลาแย่ๆมันจะเป็นช่วงเวลาที่มีความสุขสดใสนะมาแทนเนาะ เนี่ยโอ้คุณสองคนน่าจะจริงจังถึงขนาดพูดถึง อนาคตร่วมกันเลยหรือเปล่าหรือแบบว่าประมาณว่าเหมือนแบบอยู่ไปด้วยกันยาวๆเลยเปล่าเนี่ยการกลับมาครั้งเนี้ยมาแบบจริงจังนะพี่ไม่ได้มาเล่นๆนะเขาบอกเขาไม่ได้มาเล่นๆ <laughs> มันจะมีความจริงจังมากๆเลยอะในความสัมพันธ์เนี้ยโอ้ อะ มาแล้วมาดูกันนะคะข้อความที่เขาอยากบอกคุณ ข้อความที่เขาอยากบอกกับคุณเป็นยังไงบ้าง ข้อความที่เขาอยากบอกกับคุณใบแรก เราคิดถึงเธอมากเลยรู้ไหมโอ้โฮ เขาคิดถึงคุณมากมากเลยแหละคิดถึงคิดถึงมากๆเลยนะ คนเก่าๆของเรายังคงวนเวียนในชีวิตเราและเรายังตัดกันไหมคะมันอาจจะมีใครบางคนนะที่ตอนเนี้ยอย่างที่บอกมันอาจจะต้องใช้เวลาเพราะเขาอาจจะค่อยๆตัดคนเก่าๆออกไปเนาะที่เขามีประเด็นอยู่หรืออะไรอยู่หรือแบบเป็นคนคุยก็ได้หรืออะไรก็ได้เขาพยายามที่จะตัดคนอื่นออกไปอะเพื่อที่จะแบบมีเราคนเดียวอะ กลับมาแล้วแบบมีเราคนเดียวไงอีกคะที่เราสร้างระยะห่างเพราะเรายังไม่พร้อมที่จะตกหลุมรักใครจริงจัง เขาอาจจะมีความกลัวบ้างเหมือนกันนะในการที่จะรักใครจริงๆจังๆในการที่จะมีความรักที่จริงจังเนาะ มีความกลัวแต่ว่า ไอ้ความห่าง ของเราคือถึงจะกลัวก็จริงอะแต่ห่างกันครั้งนี้เนี่ยแหละจะยิ่งทำให้เขารู้นะว่าแบบความรู้สึก ที่มีต่อคุณน่ะมันเป็นแบบไหนเนาะอะแล้วไงอีก ความห่างไกลไม่ได้เป็นอุปสรรคต่อความสัมพันธ์ของเราเห็นเปล่าห่างกันแค่ไหนความรู้สึกเขาก็ยังมีให้คุณเหมือนเดิมอะเขายังรักคุณเหมือนเดิมอะไรเหมือนเดิมเนาะถึงแม้จะห่างกันก็ตามอะ ห่างกันแค่ไหนไม่ได้เจอกันไม่ได้คุยกันแค่ไหนเขาก็ยังรักคุณเหมือนเดิมคนคนเนี้ย อะไรไงอีกบางครั้งที่เราหายไปเพราะเราอยากรู้ว่าเธอจะแคร์เราไหมนี่ไงที่เขาเงียบๆไปเขาอยากรู้ว่าคุณจะตามเขาไหมอะไรเขาไหมเนาะคนคนเนี้ยค่อนข้างที่เหมือนแบบว่าอาจจะแบบ ทดลองอะทดลองใจคุณลองใจคุณเนาะอะไรอย่างเงี้ย เรายังไม่ได้มองหาความสัมพันธ์ที่จริงจังอะ เดี๋ยวนะไหนขอดูซิไม่ขอขยายนิดนึง อ๋อจริงๆแล้วเขามีความกลัวนั่นเองที่เขาบอกว่าเขาไม่ได้มองหาความสัมพันธ์ที่จริงจังเพราะว่าบางทีเขารู้สึกว่าเหมือนเราแตกต่างกันมากนะอะไรกันมากนะคุณเองอะอาจจะมองกันไปคนละทางไหมหรือถูกเลี้ยงดูกันมาคนละแบบหรืออะไรก็แล้วแต่เนาะหรือในเรื่องของอะไรหลายๆอย่างบางทีอะเพราะความแตกต่างบางทีเขาก็เลยอาจจะไม่กล้าที่จะจริงจังกับคุณนะ เขาไม่กล้าที่จะจริงจังกับคุณเพราะแบบนี้อะไรอีก เราเปิดโอกาสให้ตัวเอง เราเปิดโอกาสให้ตัวเราเองเนี่ยได้เจอคนอื่นๆมาบ้างเธอเองก็ควรจะเปิดโอกาสให้เธอเองด้วยเช่นกันอย่างที่บอกก่อนหน้านี้เขาอาจจะมีคนคุยเยอะหรืออะไรเยอะก็ได้นะ ตอนเนี้ยเนี่ย แล้วเขาก็บอกช่วงนี้เขามีปัญหาเรื่องการเงินด้วยนะการเงินการงานอะไรเงี้ย เนาะที่เข้ามา การที่เขาบอกว่าการที่เขาทำตัวไม่น่ารักกับคุณนี่อาจจะเป็นเพราะอย่างที่บอกเพราะเขาแบบ มีเรื่องปัญหาของคนอื่นเข้ามาไหมเอ่ย อะไรไหมเอ่ยเนาะขอขยายหน่อยเนาะ ขอขยายอันนี้หน่อยค่ะว่ายังไง อ๋อเขาบอกว่าเมื่อก่อนน่ะที่เขาอะเปิดโอกาสให้คนอื่นอะไรให้คนอื่นเนาะหรือว่าการที่เขามีคนอื่นตัวเลือกเข้ามาน่ะ ตอนเนี้ยเขาจะไม่ทำอย่างนั้นแล้วนะตอนเนี้ยเขาจะทำให้เราอะเห็นถึงความชัดเจนแล้วว่าเขาเลือกเราว่าเขาต้องการมีเราเมื่อก่อนเขาอาจจะเคยทำจริงๆนะ ก็อาจจะเคยมีจริงๆนะแต่ว่าตอนเนี้ยไม่แล้วนะ ตอนเนี้ยเขาจะทำให้เราเห็น ว่าเขาจริงจังกับเราจริงๆอะไรจริงๆ เราไม่อยากจะสูญเสียอิสรภาพที่เรามีอยู่ในตอนนี้อะ คนนี้อาจจะแบบ ไม่ค่อยอยากมีเนาะอะ ขออันนี้ขยายใบนี้นะ เธออยากได้เราเพราะเราทำให้เธอมีความสุขหรือเพราะต้องการเอาชนะใครบางทีอะ เขาก็ไม่แน่ใจนะว่าเราอะรักเขาจริงไหมอะไรจริงไหมเนาะอะไรอย่างเงี้ยอะ ขอขยายอีกสักใบสิ เนี่ยเหมือนแบบ ถึงทำเหมือนไม่แคร์เนาะทำเหมือนไม่แคร์เราอะไรทำเหมือนไม่แคร์คุณอะไรคุณแต่ก็ยังคิดถึงคุณเนี่ยเราอยากให้เธอเป็น คนของเราแค่ของเป็นของเราแค่คนเดียว อ่ะเดี๋ยวนะ ตอนแรกเนาะ อาจจะแบบที่ไม่มีที่ ไม่แบบว่าไม่จริงจังก็เพราะอาจจะกลัวนะกลัวความจริงจังกลัวอะไรอย่างงี้เนาะ แต่แบบว่าถามว่าอยากมีเราไหมอยากมีเนี่ยแล้วอยากให้เธอเป็นของเราแค่คนเดียวด้วยอะไรด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็คอยติดตามคอยส่องด้วยนะหึงหวงเราอะไรเราด้วย แล้วก็ไม่มั่นใจด้วยว่าคุณอะชอบเขาจริงไหมอะไรไหมเนาะ คนกองนี้อาจจะค่อนข้างแบบสับไอ้คนแรนดอมนี้เนาะอาจจะค่อนข้างสับสนมากนะสับสนกับตัวเองนิดนึงอะไรนิดนึงเนาะถึงได้บอกว่ามันก็อาจจะไม่เร็วนะในการที่เขาจะเข้ามา มันไม่เร็วนะในการที่เขาจะเข้ามาเนาะแต่ว่าอย่างที่บอกว่า เดี๋ยวความสัมพันธ์นี้มันก็จะยังได้ไปต่อนะมันก็จะยังไม่จบกันหรอก อ่ะแต่ว่าการกลับมาของเขาอะอย่างที่บอกเขาน่าจะตัดสินใจแล้วล่ะน่าจะชัดเจนกับเรามากขึ้นอะไรมากขึ้นว่าจะมีเราคนเดียวอะไรคนเดียวเนาะจะจริงจังมากขึ้นก่อนหน้านี้อาจจะไม่ค่อยแบบ จริงจังสักเท่าไหร่อะไรสักเท่าไหร่ ขอบคุณนะคะสำหรับการรับชมรับฟังชอบกดไลค์กด Subscribe เป็นเพื่อนกันในช anel นี้นะคะแล้วพบกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ